นะ
สวัสดีพี่น้อง
กับสบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
ส่องสองสาวพะม่วนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สอง
มาอุดหนุนเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ๋ยเจ๊เราเฮียโคงพี่น้องมาแวะมาดิมา
ก็เลยแวะมาเล่นนำ
เป็น
กินโสบนะเพิ่นมาสั่น
ก็แวะมาซื้อ
ชาติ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 ละเทื่อ
ก๋วยเตี๋ยว
ชาติละเทื่อ
<laughs> ถ้าจิมาว่าปีละเทื่อไม่นั่นมันไว้โพดชาติละเทื่อพี่น้อง
อา
วันนี้ก็ซาดหน้ามาแล้วว่าสิมาเนาะ
แสดงว่า
บัดชาตินี้คือสิมาดูอยู่เนาะเธอ
โอ้
ชาตินี้ก็สิมาดูอยู่
โอ้ ตั้งแต่สงกรานต์มาหากันน่ะ
ตั้งแต่สงกรานต์พุ่นแบบมาเต้นม่วน
เออ
กันพี่น้อง
ม่วน
ม่วน
ม่วนบ่แอร์อ่อนบ่พี่น้อง
กับผู้นี้พี่น้องเพิ่นว่าสิขาแบ่ให้กินแล้วบ่ได้กินแบ่น้ำเพิ่นชื่อได้ตัวนี้ชื่อได้
และธนาก็ตัดสินนัดก่อน
กินส้มน้ำพี่น้องเอ้ยมาแล้ว
อาจจะ อาจจะ
มา
กินส้ม
สามล้านเนาะพี่น้อง
มาได้ก็มาทวงแบะบ่มื้อนี้นะ
ใช่
อืมมาทวงแบ่ได้ <laughs> ผู้ผู้มาน้ำน่ะได้กินผู้มาก่อนน่ะบ่ได้กิน
แม่น
แม่ และธนาก่อนธนาก่อน
โอ้เพิ่นได้ โอ้ เพิ่นได้เงินเดือนมื้อนั้นเพิ่นเลี้ยงเป็ดพู้นเด้อ
อืม เธอหูข่าวอยู่
มันคือบ่รู้วะ
อ้อก็ <laughs> คือว่า
โอ้ยบ่ฮู้หยังค่ะก็ถามหาแซวๆว่า
เออนั่นก็
คือบ่ค่อยมาหัวหน้าก็ถามหาอยู่
อื
อืม
มหนูคือบ่รู้วะคือบ่มีผู้ใดบอกหนู
แล้วมันอยู่ไกลแล้วนะพี่น้องเนาะเออ
บ่ได้ไกลเด้อเด้อ
มื้อน่ะพ่อ
ความหวยไปนี่ก็ฮอดเลย
มื้อน่ะพ่อเธอมา อ่าหัวหน้าก็ถามว่าคือบ่
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวได
อืม
อืมมื้อวานนี่ก็
หัวหน้าว่าจักเป็นนั่นเป็นอะไรเนาะบ่เห็นมันมาเลยเด้อ
เกี่ยวข้าวหาก็แล้วก็เลยอั่น
แล้วไปทงนี่
บ่แล้วแต่สุกแล้วนาซาวกว่าหลองหนึ่งดอกเกี่ยวอีกประมาณ
อืม
สองสาม เช้าก็ได้คันมันแดด
ว่าบ่เห็นเธอ
คุณแม่ก็มา
แม่มาลาบ่
อืม เป็ดสองตัวอีกเบียร์ลังสองลัง
หนูตกข่าวแสดงว่าหนูตกข่าว
<chuckles> หนูตกกะ
อืม
ตกบวกคุ้ยพี่น้อง
กินมื้อนั้นบ่สองลังนั่นคือเก่าแล้วมันบ่ กินกินห้องอีกสองลัง
<chuckles> โอเค กินฮอดบ่อิ่ม <chuckles>
คือบ่ซื้อไหม
บ่สองลังมื้อนะเอาที่คุณแม่สองคนน่ะ
แม่นกินอยู่บ่ได้สองช่องล่างบ่พอเพิ่มอีกเด้อบัดนี้
สลองใหม่
แล้วเดี๋ยวมันนั่งได้พวกก่อนจะเอาซื้อนักก่อน
แล้วเกี่ยวข้าวสิมาสิเลี้ยงหยังเด้เนาะ
มันนานเลย
อืมเจอกันแล้วเนาะ
อืม
อืมเจ๊ก็เล่าอยู่
<chuckles>
บ่เราอยากกินตัดเราอยากกินเราอยากกินของจ๊ะจ้อยนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ
มันกินของเราจ่อยมันว่า
อืม จักแล้วคันมันได้
อืม
แค่ในมะขาม
ว่าเนาะ เวลาเพิ่นเดียว
เกี่ยวก็จนกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
หอยมันจังกินบ่เบิดหลายๆอืดๆเอาพี่น้อง
คิดอื่นๆนะ
อ่ะอ่ะพอคิดครับกินน่ะ
จบ มาสิป้อนนี่
อืม
ป้อนส้มหรือป้อนเจียว
มาพี่จ๋าจะจะฆาตกรมา
บ่สิคุม
อ๋อตั้งไว้
ก็สแคปเอานี่
กล้องให้
ป้อนส้มหรือป้อนส้มหรือป้อนเจียว
<chuckles>
ก็ได้ได้ว่า
มีฮอดพะนอพุ่นเดะ
ว่าคนหนึ่งไปแซ่บคนหนึ่งนะคนน้องสาวนะ
น้องสาวมีเข้าโรงเรียนอยู่
เออ
มื้อนี้นางมาโรงเรียนได้มื้อนี้
ว่า
หน้าห้องได้เลย
มัธยมปีที่สาม
โอ้ เบิ่งคลิปมื้อนะโอ้ยแอร์อ่อนเด้อเพาะนะไม่ยินบ่ทอ
ไป หน้าสาว
มาแล้ว
มืออัน
ไผแม่ยิงบ่ท้อน่ะ
งานอีหยังก็
ผู้ชาย
น้องชายน้องสาว
น้องชายจ้า
น้องสาว
เออ
น้องสาว
น้องสาวหล้า
แม่บ่ได้คลิปนะโอ้ยแอลอ่อนครับปัญญัง
มื้อหน้าไปมื้อหน้าไปถ่ายเอาเด้อนาง
ได้ยินบ่พอนะจ้า
นางสิฟ้อนพู้นแหละแต่ก็
เออ
ช่วง สิสงกรานต์ช่วงเปิดอันนั้นนะ ฉลองถนนโบสถ์นะ
อืม
นางจะฟ้อนช่วงนั้นกับช่วงบุญบ้านนะ นางจะเปิดไปพักผ่อนช่วงนั้น คือมา
โอ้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 
อั่นในโรงเรียน อั่น ใช่โรงเรียนทางใดบัดนี้
อ่าน กินสมได้อัน
ทางนี้
<laughs>
โรงเรียนไอ้นางกะพร
เออเนี่ย
บอกว่ามาดูจนว่าจนบ่จื้อว่าโรงเรียนอยู่กำได้
แล้วบางตอนเตะบานมากู
เออเพิ่น
กูมา
กูมือกู
แซ่
อ้าวเพิ่น
เออ
บผู้บ่าว
เป็นพ่อครูช่วงช่วงน่ะเพิ่นมา
ก็แต่
แม่น
ดู
ผู้บ่าวนักกีฬาหล่อ
กูกัน กู
หล่อ
บ่เพิ่น
กูพันหลาย
มาคุมื้อได้เห็นช่วงนั้นจนได้เห็นผ่านเนี่ยหน้าเรือน
อืม บัดแล้วเพราะว่าอย่าเตะบานแล้วเพราะบ่มาช่วง
มื้อ
หาย
มาก็บ่มา
ปิดแต่ก็เต้นจนดึกจนดื่นอยู่ในเมื่อจน
เออ
ๆตะกี้เฮาก็บ่ฮู้นางเนาะเฮาก็ว่านางที่ นางสิไปไสเที่ยวมาของมื้อของเว้นแท้ว่า
ห้าทุ่ม
เห็นนั่นนางรีบไปแล้วเนาะค่ำๆให้นางเมื่อเนาะ
เราก็บ่รู้ว่า อือ เพิ่นอันนี้
เมื่อกี้เขาบอกไปมื้อไหนจะ
ตอนแรกก็บ่รู้จัก
เออ
ไปตอนใดยังบ่ฮู้เลย
เพิ่นดอก รู้บ่ได้ไปอ้าวเจ้าของเดะ
อืม
ก็ไปงานอันนั้นเดะ
งานหยัง
งานผูกแขนน่ะ
งาน งานนั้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 น งาน งานศพด้านเรือนข้างวัด
<laughs>
เออจังได้ฮู้นะ
เออ
เออ เพิ่นจั่งได้รู้ว่านี่เป็นหลาน นี่เป็นหลานอยู่แต่กี้เพิ่นว่า อื้อ ตายแล้วคุณนาง
อืม
มื้อ <coughs> มื้อกินขึ้นมาไปนี่ลักไปใส่มื้อหนึ่งบ่เห็นเลยเมื่อก็บ่บอกกันเลยพี่น้อง
ฮะ
เมื่อเลย
ไผมื้อใด
เธอหั้นแหละ
มึงกินได้นาเฮือนเฮาเด้ นั่นน่ะเฮือนอันปลา
อ้าว
กินข้าวเจกันแล้วก็กินข้าวมาไปต่อเด้อืมเมื่อก็บ่บอกกันพี่น้องโอ้ยเร็ว
หมูน่ะ
ไผมื้อใดวะเราจื่อ
หาเพิ่นก็บ่เห็นเอา
มื้อที่สองบ่
แล้วเดี๋ยวเราบอกทุกมื้อบ่แม่นน่ะ
บ่แล
มือบุญบ้านนั่นเด้
บ่เพิ่นเมาแรงแล้วเพิ่นลอยบ่จัก
เออลอยเมื่อฮักก็บ่ฮู้เลยอ้าวสงสัยพระหมวดไปไสวะ
มื้อบุญอั่นโรงเรียนนี่บ่
อืม
เออหมู่เฮียก็มากินต่อมากินเด้
เออ
เธอ
เออ
เราเมือเมือพร้อมกับอาว
ก็บอกเด้อือ
เราบอกเมือพร้อมกับอาวแล้วก็เมือเลย
อืม อืมเธอบอกเฮานี่เพราะว่า
เออ
เราบอกแล้วเราว่าสิไปไปพู้นแล้วก็สิเมือเลย
อ้าว สงสัยพระหมวดไปไสก็บ่เห็นว่าซั่นเอามาปลาได้บ่
โอ้ยเมื่อแล้วนางเสียน
เพราะว่า
เธอขึ้นมากับไผก็เฮ้ยขึ้นมากับสะจ่อยเนาะ
แม่นสองคนเออ
แม่ขึ้นมากับเพิ่นนี่
อืม
จอดรถกันขึ้นมาอีห่า
เออแม่น
อีห่างบ่มีตา
อืมลอยเมื่อ
ตอนนี้อี
แต่ว่าเธอสิบ่
บัดนี้
ตอนนี้ก็อีห่าง อีห่างบ่มีตาคือเก่า
อ้าวกินขึ้นมาสองคนเด้
ไปแล้วก็ไปเต้นอยู่โรงเรียนอีกอืมมื้อนั้นนั่นแล้วก็
เออแม่นเต้นอยู่โรงเรียน
มาเต้นต้นต่อ
อืม
ครับตอนนี้
อ้าว
อืมผู้บ่าวโทรมา
งานมาแล้ว
ตัวตัว
ผู้บ่าวโทรมาขอคิงคำเอ้ย
ฮะ เราฮะ
อืม ก็ถ้าพ่อนั่นน้องแม่เฒ่า
อ๋อ
อืม
บ่น่าแหละตอนเราเสียเนาะมีแต่บ้านชุบเธอมาเบิดบ้านเนาะ
แม่น
เห็นกูหน้ากูตา
อืม
ถ้าแม่กับถ้าพ่อสิมา อันนี้บ่ได้มา
บ่เห็นแบบบ้านบ
แต่
อืมทางเราคนบ้านนั่น
ผู้ใหญ่หั้นนะ อืม
แต่นาง
เห็นเพิ่นมากูหน้ากูตา
แต่นางบ่ได้คุมมาจ้านางคือไก่ นางเรียกลาจ้าบ่ได้คุมมา
อันนี้ก็ อันนี้บ่ได้มา
อืม
เพราะบ่มีไผ
บ่เฮาแบบเป็นผู้น้อยเฮาก็สิบ่ค่อยรู้เนาะ
ว่าใช้คนตัดเขาวะ
ถ้าแม่มากับถ้าพ่อ
ครับ
อืม เฮ็ดหยัง
แล้วก็ได้เอาแล้ว
บรรยากาศก็เย็นเย็นได้ใจได้แท้พี่น้องเอ้ยกินแล้วก็นอนแผ่ปากฟ้านอนอยู่คือแขนคอลงมา
เห็นบ่ยังอยู่เทิงน่ะ
เห็นอยู่
จ้าเขาเงินเลียวเบิ่งเฮิงเติมแล้ว
ใช่ปะ
ห้างต่อ
จะ
มันก็
ไม่ใช่บางใดมาครับ
เด้
เด้น่ะนี่เราไม่นี่
นี่ห้างบักใหญ่น่ะ
เด้ใกล้ๆนี่
ปาดอืม
เออตามสามนะ
เตอ
บ่มันบังอันบังงามไหม
อ่า
จะไปเป็นได้ปานไป
น้ำเบิดระบอก
ฮะ
น้ำยังเด้อ
อันเด้น้ำนี่ในตรง
เด้อ
ตายได้หังต่อวันนี้จะได้ขึ้นอ่าวมั้ยนี่
โอ้ยอย่าไปคืนได้ครับป้มน้ำบ่ทันได้
ไป เออ
บ่นั่นมีหลายคนอยู่อยากได้บอกว่าปล่อยมันห่างเองว่าสิเอาห่าง
อืมอาหางมันไปแค้นชนะหารเนาะ
เออนั่นแหละ
อืม
นี่พี่น้องห่างต่อพี่น้อง
เป็นไวนะ
ไม่ได้กินจากไม่ได้กินคนงานเลย
เห็นว่า แม่
แมงภู
<laughs>
นะแม่ยังถูกว่า
อืมแมงภู
โอ้ย
นี่ห่างต่อพี่น้อง
ทั้งต่อ มาทางต่อลงมาบอกไปทางนั้นต้องน้อง
<laughs> และโดดเหิมมาเลย
เออเธอ
ห้างบักใหญ่เนาะ
รถต้องน้องอะไรแล้ว
ใหญ่อะไรเนาะ
ทางใหญ่อดีได้
ง่ายเนาะง่ายง่ายของเรา
พูดว่าใหญ่พูดว่าโพพี่น้อง
อยู่ใกล้คนแท้ๆเนาะ
อ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวเขาลงเลยว่าแม่นี่
อยู่ใกล้กัน
ลงแล้ว
เฮ้ยไว้ไว้เด้อ
สิลงแล้วบ่ซะจ้อยสิไปแล้วอืม
ฮะไม่ใช่
เออถ้าจอยจะไปเกี่ยวเขาแล้ว
ใช้เขาลงไม่ใช่
แม่ โอน
โอ้
ไปกันเด้อพี่น้องไปกันเด้อพี่น้อง
ซะจ้อยสิไปเกี่ยวข้าว
เขาจะไปเกี่ยวกับรับจ้างใช่ไหมควรไปแล้ว
ไปจอยไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
น้าบอก น้าบอกพี่พัวจ้านั่นแหละเอาเก็บไว้ให้เธอ
อืม
ก็เอาผู้เนื้อพัว
เกี่ยวเอาเกี่ยวอย่างนี้
เอาเกี่ยวเพิ่นจะบ่าวะ
นี่
เอาได้คนมาเด็ก
เออครับ
โค่นเกี่ยว
เกี่ยวนั่งอีกเด้
ไปเลยพี่น้อง
มันมีต้องพักขะแยง
อ่า
สักลิ้นโทรศัพท์เนาะ
ลูกสาวนะ
ขั้นนายวะไม่ได้ไม่ใช่วอร์ม
อ่า
ใส่หมวกจะน้ำมุนมา
คันและใบข้าว
อืม
คือบอกซื้ออันเนี้ยเต้งให้ตัวซื้ออันไหน
โอ้ยวอร์มมันใหญ่พอเดี๋ยวมองเท่านั้นให้แบบน้อย
โอ้ยมันจะบ่ดำนะ
ฟ้าใครนะ
อืม
นั่งครับ
เอออ๋อ
หน้าจะบ่ดำ
ผู้ใดมาอ่อนว่ากินส้มกินแซวกับ
มาดูเธอ
แน่น
กิน
นะเด้อ
ท้อง
จนอิ่มพี่น้อง
จนอิ่มป้ากิน
กินจนบ่เบิด
ข้าวเปียกก็บ่ถ้วยบักใหญ่
เบิดก่อนทุก
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ถ้วยบักใหญ่มาต่อบักขามแฉะโพดโพ
โพดโพ
โพดโพว่าอิ่ม
ตัวนั้น
มึงแน่โดดๆมาเทื่อ
โพดโพบักโม่บักแตง
โดดๆมาเทื่อน่ะเพิ่นเลี้ยงบักขามพี่น้อง
<laughs> โดนว่าแต่เรียกมากลาง
หมูกระทะมื้อวานเนี่ยบ่ได้กิน
เออ
อ้าวบ่แว่ก็บ่เห็นเลยเนาะ
อ๋อ
แบกสังกะสีสิเว้ได้จังได
มาผู้เดียว
<laughs>
มากับอันมากับพี่อ้าย
เออ
เออ
มาซื้อ
ก็บ่บอกก็บ่พวก
มาห้องใส่เฮ็ดหยังเด้เจ๊กับเราคือคนหลายแท้ก็เฉย
เออ
บ่ได้ยินแต่ว่า
บ่ได้ยินแล้วจ้ะบ่ได้ยิน
บ่หมวกควายซ้าย
มันมืดคนแน่เนาะ
อ่าผัดคนผัดหลายเนาะ
หมวกซ้ายหมวกควายนะ
คนผัดบักลาในตูบเนาะจนเต็มทั้งอันนี่ก็เต็มเฮ้ย
<laughs> ตู่หน่อยดิ
แม่น
โพดมาก
พอดีอั่นคุณแม่เพิ่นเลี้ยงอันหมูกระทะเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เลี้ยงอันลูกๆหลานๆก็เลย
เลี้ยงบรรณาแล้วส่งข่าวไป
จัด
เมื่อบานาน่ะส่ง
ทางไหนเลยเด้อ
อ่ะ
ข่าวแท็กหาทักส่งหาหน่อยเด้อ
<laughs> ได้ได้
ได้ได้ยินดี
คันบ่มีรถมาก็ไปรับเอาแหน่ <laughs>
<laughs> นี่แหล้วมาฉลองนี่แหล้วบัดนี้นะ
สิมาฉลองนำดุ๋ๆ
เออบรรยากาศเย็นดี
คันแล้วแล้วเกี่ยวข้าวคักๆแฮ่งสิมาดุกว่านี้
<laughs>
อืมแม่นยินดี
แม่น
อืม
มาแบบว่า ก็สิไปอยู่มันเย็นเนาะ
แม่นมันเย็น
แบบว่า มันเย็นน่ะนะ
เอาเตียงมาตั้งหลายๆอันเนาะอยู่
อา
แม่น
เฮ็ดหลักเฮ็ดเปอยู่นอนก็สบาย
อา
แม่น
อืม ขุดหลักเฮ็ดเป
ว่า ที่แรกเราว่าจะเอาเปลมาแขวน นอนโดดนี่
แล้วเฮ็ดห้านอยู่นี่
โอ้ บ่เฮ็ดแคนก็ดีอยู่ใด บ่เราขุดหลักทางลุ่มนั้นเด้ ขุดแล้ว
อา
แขนมันผัดบ่ได้นั่งหลายคนนั่นติกันเฮ็ดได้นี่บ่ได้นั่งหลายคน
ก็นอน นั่งหลายคนก็แม่นบัดบัดนอนเย็นน่ะเดะเนาะ
ก็เพราะว่าสิมาก่ออีกอันหนึ่ง อืม
บัดนอนเย็นน่ะแหละ
มาก่ออีกอันหนึ่งบ่เป็นหยังอยากปลดก็ปลดขึ้นเนาะ
อืม
สาวจ่อยไปแหละพี่น้อง
เอ้า
เพิ่นหนีป่าแหละพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวช่วย
เพิ่นเอากรุ๊ป
อั่น
ไปเกี่ยวกับรับจ้าง
รับจ้างบ่
อืม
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 บ่ทันนั่งกับบ่ทันอะไรไปล่ะ
เกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้อง อืม
เกี่ยวกับรับจ้างครับ
พี่น้องเอ้ยสมมาพาควรแหล้วพี่น้อง
ใช้ไปกรุ๊ป
เว้า เว้าควรหลาย <laughs> อะไรใหญ่ห่าง
ว่าหายายห่าง ลานะพี่น้องฝากติดตามเลยเด้อพี่น้อง
อืมลาแล้ว ฝากติดตามแหน่พี่น้อง
ช่องเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง
ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจสองสาวพาม่วน หรือสาวเอื้อยแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
พากันช่องสลดจะหน้าเลยเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊าย
บ๊ายบายพี่น้อง
สวัสดีจ้า